แรกเข็มแรกสองเข็มบ่หายบันเข็มที่สามจังหูเมีย นี่ด้วย นี่นี่ไปเก็บด้วยเนี่ย เอาใหม่ เดินมา เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งใกล้มาโอเคมาเลย let's go ทำไม สมิจัง ค่อยๆเดินโอ้ยลงทำไมไม่ตั้งใจ ต้องตั้งใจไม่เอาแบบนี้ตั้งใจก่อน ง่ายออกขา อ่ะอ่ะ อันนี้นี่อ่ะอ่ะให้ให้ให้อ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดินเอาอึ๊บอ่ะอ่ะนี่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นอ่ะ เดินมา มาแล้วเดินมาหาแม่ค่อยๆเดิน อร่อยไหม มื่อนี้แม่โกกีพา คุณนายมาฉีดยานะจ๊ะ ฉีดไปสามเข็มบ่หาย <laughs> เพิ่นกำลังแบบสลืมสลือจากนอนอยู่แม่จ้ะ บาดเนียนหมอกระแทงเร็วเร็วดอก แทงเข็มแรกสองเข็มบ่หายบันเข็มที่สามจังหูเมีย จังรู้สึกโตหายบาดนี้ มาหายตอนเข็มที่สามจ้ะ ให้แค่หัน เข็มที่สามห้องอีนิดเดียวก็หยุดเลยจ้ะ ซื้อของเสร็จแล้วจ้า หอมมาลุงตุงนางอยู่ อ่ะเปิดเปิด เปิด เปิดถึงไหม ไม่ถึง <laughs> รถก็หกหกจ้ารถแม่ลูกอ่อนเนาะ ซื้อของเสร็จแล้วพอดีเวลาก็ไปรับโกกีพอดีจ้ะ โกกีดิตอนไปจ่ายเงินแม่โกกีกับเขาตู้อัตโนมัติคือเก่าจ้ะ อัน ไปเรียนรู้หม่องที่มันยากๆ <laughs> ใส่โทรศัพท์ไปเอา มายามใดแม่โกกียามจ่ายเงินก็จ่ายแบบตู้อัตโนมัติ บ่ค่อยอั่นให้เขาเจ้าเช็คให้เด้อจ้ะเพราะว่าคนมันหลาย น้องสมิจ้างห้ามเอาออก ห้ามดึงออก ของแม่โกกีซื้อก็สิประมาณนี้จ้ะสิซื้ออั่นไปเฮ็ดอัน นาเบะ ให้พ่อโกกีกินมื้อแลง ไปรับโกกีกันเลย let's go นี่คือว่า ใจ ของเต็มเลย แป๊บหนึ่ง อึบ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 ลงมาไม่ได้ มามามาอุ้มลง อืม ไปไปเปิดประตูให้หน่อยนะ เดี๋ยวไปคนของนะ หอมแก้มอืมชื่นใจ ไป เดี๋ยวแม่คนเอาของก่อน ค่อยๆขึ้น เปิดประตูให้หน่อย เออไม่ต้องไปปิดหรอกประตูนั่นเดี๋ยวไปค้นเอาของก่อนโกกิคุงของเต็มเลย โอ้ย ลืมปิดประตูก็แล่นไปปิดก่อน พอก่อนพอก่อนนะแม่มาขนเอาของ มึงไปเปิดประตูให้แม่ก่อน เอา มาแล้วจักเทีย <laughs> นั่นแหละว่าทีนี้บอถ้าได้ล็อกได้บาทนี่อ้าว มันล็อกไม่ได้กุญแจนั่นนั่นนั่นกุญแจอยู่ข้างใน กุญแจอยู่ข้างใน เออเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจก่อน เดี๋ยวค่อยมาอุ้มมาน้อง อ่ะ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 ได้แล้วได้แล้วไปใส่อีกล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อ้าวได้แล้วได้แล้วไปป่ะเนี่ยไปเปิดสักที เร็วๆ อยู่ไหนล่ะ ล็อกแล้ว โอ้ยโกกี่คุงอย่าเป็นบ้าหลาย ยากแต่น้ำประตูเอาโลดอยู่ไสก็ได้ถ้าว่าเขาห้องน้ำแม่บ่ปิดห้องประตูห้องน้ำก็เล่นไปปิดให้แม่ทุกรอบเลย เอาคีย์การ์ดแตะ อ่ะเปิดได้แล้วไป โกกีเนาะจ้าเพิ่นเห็นถุงแพมเพิร์สอยู่ไสวางอยู่ไสก็ยาแม่บ่ได้บอกเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นก็สิเอาไปทิ้ง ไปโยนทิ้งอยู่หน้าห้องน้ำเพราะว่ามันเป็นประตูกันเข้าไปบ่ได้นะจ้าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นประจำประจำ วางถุงแพมเพิร์สไว้ ปิด โนโซมิกะรับ มานั่งต่อเลยทีนี้ต่อของเล่นเลย ช่วยแม่ล้าง อันนี้ ล้าง ล้างเป็นไหม อันนี้ด้วยนี่ อ่ะเอามาให้แม่อันนี้ล้างอันใหม่ล้างอันใหม่ ล้างอันนี้ด้วยเนี่ย ล้างยังไง อืม ล้างตรงนี้ด้วยเอามาให้แม่ทีนี้มาล้างตรงนี้ด้วยอ่ะ ล้างล้างดีๆ ทำอย่างนี้ นี่ด้วย เสร็จหรือยังเสร็จแล้วให้แม่ เช็ดมือตรงนี้ เช็ดมือ นี่เช็ดอีกเช็ดอีกยังไม่แห้ง เอาเก้าอี้ไปเก็บเอาเก้าอี้ไปเก็บด้วย โอเคกวงเอาเก้าอี้นี้ไปเก็บด้วยเนี่ย เอาไปเก็บตรงไหน เอาแม่ป้อนก่อน จ้าสิปืนบินไปใส่ แต่สิไปบ่นั่งอยู่ซื่อๆ แม่โกกีกะ ซื้อแนวดูดขี้มูกมาให้ โนโซมิใหม่เนาะจ้ะทั้งโกกีทั้งโนโซมิ แต่ก่อนอยู่แบบไทยแม่โกกีจะใส่แบบนี้จ้ะบัดนี้ มันหาใส่ยากไหมจ้ะ ก็เลยใส่แบบดีเลยลองเบิง ใส่นี่แม่จะเอายัดใส่ดังแล้วก็ใส่อันนี้ จังสีดูดออกมาสูบออก <laughs> แบบนี้ก็ง่ายได้อจ้ะ ว้าว โอ้ได้ผลนะออกดีแท้ <laughs> ออกดีขนาดเลยเนาะโซมิจัง เอาใหม่สิ เอาใหม่สิลองดูใหม่สิ อ่ะหันหน้ามา อ่ะอ่ะลองลองดูใหม่ อ่ะอ่ะให้เล่นให้เล่นให้เล่น ว้าว ออกเบิดใส่เบิดพุงเลย <laughs> ดี ลองดูไหม สนุกไหม เอาใหม่สิ ลองดูใหม่